สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว PostgreSQL ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการที่เราจะเปรียบเทียบข้อมูลที่เป็นช่วงนะครับ หรือถ้าคิดง่ายๆ ถ้าใครที่มาจาก Excel นะครับ ก็คือการเลียนแบบการทำงานของ VLOOKUP แบบที่เป็น Approximate match หรือว่า match แบบที่เป็นช่วงข้อมูล โดยผมจะสาธิตถึงวิธีการหาตัวเกรดละกันอลองมาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ใช้ pgadmin นะฮะ เริ่มต้นมาผมจะสร้าง test data ที่เป็นคะแนนของนักเรียนนะครับขึ้นมา หน้าตาของ test data นะครับ อันนี้ผมใช้ตัว generate series สร้างข้อมูลนะครับ ให้มีตั้งแต่ ไอ ดี เบอร์ หนึ่ง ไปจนถึงเบอร์ สามสิบ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ย generate series ให้คิดง่ายๆว่ามันจะส่งค่ากลับมาเป็นตาราง ผมตั้งชื่อเล่นว่า S เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับพอ select ตัว S แล้วก็ตั้งชื่อว่า student ไอ ดี ผมก็จะได้ตัวเนี่ย student ไอ ดี ส่วนตัว score ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการสุ่มข้อมูลก็ใช้ฟังก์ชัน random แล้วก็ปัดเศษทิ้งด้วยคำสั่ง floor อันนี้ก็คือสุ่มข้อมูลที่มีค่าตั้งแต่ สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ สูตรก็จะเป็นแบบนี้ แล้วผมก็สร้างคอลัมน์เกรดขึ้นมาให้มีค่าเป็น null แบบนี้นะครับ พอผมทดสอบชุดคำสั่ง select อันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ไปสร้างเป็นตาราง เพราะฉะนั้นตัว select ตัวนี้ผมก็มาเติมตัว into ตรงนี้เข้าไปนะครับ โค้ดเหมือนกันเลยนะครับ บรรทัดที่ สาม สี่ ห้า เนี่ย กับบรรทัดที่ เก้า ถึง สิบสอง อันนี้เพียงแค่ว่าจะเอาผลลัพธ์ไปสร้างเป็นตาราง ผมเลือกไว้แล้วก็รันนะตรงนี้ก็รันเรียบร้อยแล้วก็มาดูนะครับ ตรงนี้ผมมาคลิกขวา refresh ตรง table ผมก็จะมีตารางชื่อว่า score นะฮะ แล้วถ้าเราจะมาดู score ของเราก็ select มาดูตรงนี้ เห็นไหมครับ เราได้ข้อมูลอันนี้มาคราวนี้มาดูวิธีการเปรียบเทียบ สมมุติว่าผมมีเกณฑ์แบบนี้นะครับ ว่าคะแนนตั้งแต่ แปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ อันนี้เราจะใช้ตัว num range ของตัว Postgres นะครับ ซึ่งเป็น data type ที่ดีมาก ก็คือตัววงเล็บสี่เหลี่ยมแบบปิดแบบนี้หมายความว่ารวมก็คือ inclusive ส่วนวงเล็บปกติเนี่ยก็หมายความว่าเป็นแบบไม่รวม เพราะฉะนั้นถ้าเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ แปดสิบห้า ขึ้นไปก็จะได้ A คือพูดง่ายๆเราเอาตัวสกอร์มานะครับสกอร์ก็คือค่าในคอลัมน์สกอร์เนี่ยมาเทียบว่าอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็คือ contain ตัวนี้นะฮะหรือเราจะอ่านว่าเนี่ยช่วงข้อมูลนี้มีตัวค่าสกอร์อย่างเช่น แปดสิบ อยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็ให้ค่าเป็น A แบบนี้ แล้วตัวนี้ก็คือตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า แต่ไม่ถึง แปดสิบห้า นะครับ เพราะ แปดสิบห้า ตัวหลังเนี่ยเป็นวงเล็บแบบนี้หมายความว่าไม่รวมนะฮะ วิธีที่หนึ่งเราจะตัดเกรดแล้วก็ใช้ตัวเคสตัวนี้ช่วยเขียนได้นะครับในการตรวจสอบ เดี๋ยวดูนะครับ ผมรันชุดคำสั่งนี้ อ่ามาดูนะครับ อย่างเช่นคนแรกได้ แปดสิบ ตกอยู่ในช่วงนี้ก็ได้ B ส่วนคนที่สอง หกสิบ ตรงนี้นะครับ อยู่ในช่วงนี้ก็ได้ D dog แบบนี้ นี่คือวิธีการเขียนอันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ ก็ใช้ตัวเคสธรรมดาอ่าแล้วถ้าเราจะเอาผลลัพธ์นะครับเซฟกลับเข้าไปในตาราง เราก็ใช้คำสั่งอัปเดตตัวตารางชื่อว่า score แล้วในตาราง score ก็จะมีคอลัมน์ชื่อว่าเกรด แล้วก็เอาตัวเคสเมื่อกี้ที่เขียนเนี่ยตรงนี้ ถึงตรงนี้ถึง n ก็พอเราไม่สนใจตัวชื่อเล่นข้างหลังนะครับ ตัว alias เนี่ยเราก็ใส่เข้ามาแล้วเราก็รันตัวนี้ตอนนี้อัปเดตเสร็จเราก็มาดู select ข้อมูลที่อยู่ในตารางสกอร์ได้นะเราก็จะได้นี่ออกมานะครับ เกรดอันนี้ฝังอยู่ในตารางละแต่คราวนี้ถ้าเราจะเก็บค่าพวกนี้นะครับ ช่วงข้อมูลเนี่ยไว้ในตารางก็ได้นะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างตารางตัวเกรด lookup ขึ้นมา อันนี้ก็ถ้ามีตารางนี้ก็ให้ลบทิ้งนะครับคราวนี้มาดูตารางเกรด lookup นะครับ ก็มีตัวเกรดเนี่ยนะผมให้ไว้เป็น สอง ตัวเผื่อว่าจะมีเป็น A บวก A ลบ B บวก B ลบเนี่ยแล้วก็ตัว score range ก็จะเป็น num range แบบนี้นะผมสร้างตารางนี้ขึ้นมาอพอสร้างตารางนี้ขึ้นมาได้มาดูนะครับ ผมมาคลิกขวาตรงนี้ refresh เนี่ยผมก็จะเห็นตารางตัว grade lookup ตรงนี้นะครับ และใน grade lookup เนี่ยคราวนี้ผมก็ insert ข้อมูลเข้าไปนะครับ ก็คือคอลัมน์แรกเนี่ยก็คือตัว grade letter นะครับ A B C D เนี่ยผมก็บอกว่า A แล้วก็บอกว่าอันนี้ก็คือ แปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ แปดสิบห้า เนี่ยจนปลายเปิดนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้า B ก็ เจ็ดสิบห้า รวมตัวนี้รวม เจ็ดสิบห้า แต่ไม่รวม แปดสิบห้า เพราะถ้า แปดสิบห้า จริงๆ จะเป็นตัวก่อนหน้ามัน เพราะฉะนั้นเราก็จะระบุช่วงของคะแนนที่จะได้เกรดต่างๆ แล้วเราก็ใช้คำสั่ง insert เนี่ยใส่เข้าไปในตารางนะฮะ ผมก็รันตัวนี้ รันเสร็จปุ๊บมา select ข้อมูลมาดู อ่านี่คือข้อมูลเกรดที่อยู่ในตารางนะครับ ก็คือ A B นะครับ ก็เรียงมาเลยแบบนี้ อ่าคราวนี้มาดูวิธีการ look up นะครับ ถ้าผมต้องการเชื่อมตารางตัว score กับเกรดเข้าด้วยกัน เราจะทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนชุดคำสั่งแค่นี้ก่อนให้ดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นมาดูหลักการนะครับถ้าผมใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ select ข้อมูลจากตาราง score แล้วผมตั้งชื่อเล่นว่า s และอันนี้ผมใช้ cross join นะครับ เพราะว่าตัว score กับ grade lookup เนี่ยไม่มีอะไรที่เชื่อมกันได้เลยนะครับ มีแค่คะแนนจะมาเทียบกับคะแนนที่เป็นช่วงงั้นถ้าผมทำแบบนี้นะครับ เอาตารางมา cross join กัน ลองดูนะครับ ตรงนี้ผม รันตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ตกตัว G ไป อ่า ตรงนี้ แล้วผมก็รัน อ่า เราจะเห็นว่าเนี่ย เราจะได้ข้อมูลออกมานะครับ แต่ข้อมูลนี้มี หนึ่งร้อยห้าสิบ แถวนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ย ก็คือคนที่ได้ แปดสิบ ก็ A อันนี้อาจจะงง เลขสองเนี่ย Student ไอ ดี เบอร์สอง หกสิบ ก็ได้ A อันนี้เรายังไม่ต้องไปสนใจตัวเกรดตรงนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมี Student ไอ ดี เดี๋ยวผมทำงี้ดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ order by student ไอ ดี มาดูความหมายของมันนะครับ อ่า อย่างนี้เรา cross join ใช่ไหมครับ เรามีเกรดอยู่ ห้า แบบก็คือ A B C D แล้วก็ F เนี่ย งั้นตอน cross join มันก็จะมี student เบอร์หนึ่งที่ได้คะแนน แปดสิบ เนี่ย เราจะไปจับคู่กับเกรดทั้ง ห้า แบบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น student แต่ละคนนะครับ แต่ละ ไอ ดี เนี่ย ก็จะมีออกมา ห้า แถวนะฮะ แล้วก็จับทุกความเป็นไปได้ว่าคะแนน แปดสิบ จะได้ B หรือเปล่า จะได้ F จะได้ A จะได้ D จะได้ C แบบนี้ แล้วก็ไล่มาเบอร์สองก็เหมือนกัน เบอร์สองก็มี ห้า แถว คือพูดง่ายๆทุกอย่างมี ห้า แถวหมด เพราะอันนี้เป็นผลจาก cross join งั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราก็จะเขียน cross join พอ cross join ได้แล้วนะครับ เราจะระบุเงื่อนไขตัว where เข้าไปนะครับ ก็คือชุดคำสั่งเนี่ย ตรงนี้พอผม where บอกว่า g dot score range ตรงนี้นะครับ contain ตัว score คืออย่างเช่น สมมุติว่ามาดูคนที่หนึ่งนะครับ ถ้าเดี๋ยวคำสั่งตัว where ทำงานเนี่ย เนื่องจาก แปดสิบ เนี่ยคือได้ B เพราะฉะนั้นแถวแรกตรงนี้ก็จะถูกฟิลเตอร์ให้มาอยู่ในผลลัพธ์ ส่วน แปดสิบ เนี่ยมันไม่ได้ F นะครับ ไม่ใช่ F เนี่ยก็คือคะแนนตัวพูดง่ายๆคะแนนตอน แปดสิบ มาเทียบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงที่จะได้ F เพราะฉะนั้นแถวนี้ก็จะถูกฟิลเตอร์ออก เพราะฉะนั้นพอเรา where แบบนี้มันก็จะส่งผลลัพธ์กลับมาในลักษณะนี้ดูนะครับ ผมรันตัวนี้ อ่า คราวนี้เหลือ สามสิบ แถวตรงนี้ก็คือตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ order by เข้าไปด้วยแล้วกัน student ไอ ดี ได้เห็นง่ายๆหน่อย อ่า ดูนะครับ แล้วก็รันใหม่ เห็นไหมครับ แต่ละ ไอ ดี จะมีแค่แถวเดียวละนะครับ ประจบที่ สามสิบ นะครับ เท่ากับจำนวนข้อมูลที่เรามีเนี่ย แปดสิบ ได้ B แล้วก็ หกสิบ ตรงนี้ก็ได้ D dog อันนี้ก็คือการเลียนแบบการทำงานของ VLOOKUP ซึ่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผม select star from อ่ะ เลือกตัว score ใหม่นะครับ ให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมจะลบข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์นี้ก่อนนะครับ คอลัมน์ score เนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งอัปเดตใส่เข้าไปแทน อันนี้ผมอัปเดตตัว score ตัวเกรดนะครับ คอลัมน์เกรดให้มีค่าเป็น null ก่อน อ่าแล้วผมก็ select ตรงนี้ให้ดูอีกทีนะครับ อ่าตอนนี้เกรดมีค่าเป็น null คราวนี้มาดูวิธีการที่เราจะเอาผลลัพธ์ที่ได้จากตัวนี้นะครับ ในชุดคำสั่ง select เนี่ยมาอัปเดตข้อมูลในตารางเนี่ยเราจะเขียนแบบนี้ อันนี้ผมจะใช้ตัว common table expression นะครับ common table expression ชุดคำสั่งตรงนี้มันก็คือการคำนวณหาตัวเกรดนั่นเองนะครับ หาตัวเกรดตรงนี้พอหาได้นะครับ ผลลัพธ์ของคำสั่งนี้ผมตั้งชื่อว่า t นะครับ เป็นตารางเสมือนอยู่ข้างในเนี่ยเป็น temporary table แล้วผมก็บอกว่าอัปเดตตาราง score นะครับ ให้ตัวเกรดเท่ากับ t grade ก็คือตัวคอลัมน์นี้เนี่ย แล้วก็ในนี้ syntax ก็คือบอกว่า from เราจะเอาตัว score เนี่ยมาเชื่อมกับ t โดยที่ตัว student ไอ ดี ที่อยู่ใน score จะต้องเท่ากับ student ไอ ดี ที่อยู่ในตัว t เพราะงั้นเราก็จะได้ตัวเกรดตรงนี้ออกมานะครับนะถ้าผมรันตัวนี้ รันไปนะอัปเดตไป สามสิบ แถว แล้วก็ select ข้อมูลจากตาราง score เห็นไหมครับ เราก็จะได้เนี่ยข้อมูลนะครับ score ตรงนี้ออกมา อันนี้อาจจะ order by ตัว student ไอ ดี ไปนะครับ เห็นไหมครับนะในนี้ก็ได้เกรด อันนี้ก็คือเทคนิคการประยุกต์ใช้นะครับ ตัวเนี่ยพวก cross join กับตัว num range แล้วก็เอามาสร้างเป็นแบบ VLOOKUP ของ Excel นั่นเองนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ